สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรดเครื่องขุดของเรานะครับ ตัว PC ที่ใช้ในการขุดของเราโดยเดิมแล้วเนี่ยเรามีการ์ดจอ RTX 3070 อยู่นะครับ ตัวนี้เราซื้อเพิ่มมา 1 ตัว ก็คือตัว RTX 2060 นะครับ นี้เราจะมาใส่ 2 ตัวร่วมกัน ต้องเล่านิดหนึ่งนะครับ พอดีว่า เครื่องคอมเครื่องนี้เป็นเครื่องที่สั่งประกอบมาตั้งแต่แรกเนาะไม่ใช่สั่งประกอบ ซื้อมาค่อนข้างสำเร็จรูป ทีนี้ เมนบอร์ดเขาจะเล็กนิดนึงนะครับ ตัวเมนบอร์ดของตัวนี้ก็จะเล็กนิดนึง แล้วก็จะมีช่อง PCIe แค่ 2 ช่องเท่านั้น เราก็เลยอัปเกรดได้แค่ 2 ตัว แต่ว่าถ้าเราใส่เจ้าตัว 3070 ตัวเดียวใช่ไหมครับ เราใส่ลงไปเนี่ย ใส่ลงไป สมมุติว่ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เราจะมองไม่เห็นช่องเล็กอีกช่องหนึ่งที่เราจะสามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าอาจจะลองดูก่อนอาจจะเห็นก็ได้เพราะว่า ไอตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ ในการต่อการ์ดจอเพิ่มก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า PCIe นะครับ PCIe คือช่องหน้าตาตรงนี้เนาะ แล้วก็ USB ใช่ไหมครับ PCIe to USB riser นะครับ ก็คือเอาไว้ต่อการ์ดจอเพิ่ม แล้วก็ จะทำให้การ์ดจอเนี่ยเอาไปวางตรงอื่นนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในเคสนะฮะถ้าเราวางการ์ดจอ 2 ตัวในเคสนี้เป็นเคสเล็กด้วย แล้วก็เมนบอร์ดเล็กด้วยมันอาจจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเราใส่ไป 2 ตัวแล้วเราจะได้ hash rate เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเค
เอาเบื้องต้นก่อนครับพี่ Rachapp แนะนำหน่อย3070
อ่ะ
hash rate ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ 3070 ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าไปขุด ETH เนาะ เราจะได้ hash rate ประมาณ 60 นะครับ 60 megahash per sec ส่วนตัว 2060 เนี่ยจริงๆไม่เคยลองนะ ในเว็บเขาบอกว่ามันจะได้ประมาณ 30 megahash per sec นะครับ 2 ตัวรวมกันก็จะเป็น 90 เราก็จะได้เหมือนแรงขุดเพิ่มขึ้นมา 1.5 เท่าเนาะ
อืม
โอเค
ราคาล่ะครับราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ราคานะครับ
หรือว่าตอนนั้นกับตอนนี้ลองเปรียบเทียบกันไหมว่าต่างกันเยอะไหม
ตอนนั้นกับตอนนี้เหรอ อ่ะ ตอนนั้นนะครับ เราซื้อตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้มาเนาะ คือเราหาการ์ดจอเดี่ยวๆไม่ได้เลยนะครับ เมื่อประมาณ 2เดือน
เดือนประมาณเดือน2เดือนกุมภาเนาะปี
ประมาณเดือน
เนี้ยปี64
ครับผม กุมภาเนี่ย เราหาการ์ดจอตัวเดี่ยวๆไม่ได้เลยนะฮะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ราคาถูก แต่ว่าเราอัปเกรดในเว็บว่าให้เป็นการ์ดจอ 3070 นะครับ
อืม
สเปคทุกอย่างก็จะกระทัดรัดมากๆ เมนบอร์ดก็เล็กนะครับ power supply ก็อาจจะพอดีมากสำหรับการใส่แค่ 2 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมลองคิดดูแล้วว่ามันน่าจะใส่ได้ แล้วก็ CPU ก็เป็น i5
i5 ครับใช่ครับ
i5 นะครับ i5 Gen 10 มั้ง ไม่ Gen 9 ก็ Gen 10 นะครับ แล้วก็รวมๆกันแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาท
999ปอนด์ประมาณนั้น
อ่ะ 999 ปอนด์ครับเราซื้อ
อันนี้คืออัพตอนแรกมันจะเป็นการ์ดจออีกตัวหนึ่งแล้วเรากดขอเปลี่ยนการ์ดจอเป็น 3070
ใช่ครับ แล้วก็ add on เข้าไปนะฮะ ก็จะกลายเป็น 999 ปอนด์นะครับในราคาที่ UK ครับคิดเป็นเงินไทยประมาณ 40,000 บาทนะครับ
เวลาผ่านมา 4 เดือน
4 เดือน
ตอนนี้ราคานั้นซื้อการ์ดจออย่างเดียวไม่ได้แล้วครับ
ใช่ครับผมคือการ์ดจอก็หาไม่ได้นะฮะแล้วก็สเปคตัวนี้ที่เรา add on ร้านเขาก็ไม่ให้ add แล้วนะครับก็คือถือว่าเราได้มาในราคาที่แพงกว่าปกติอยู่นะฮะแต่ว่าก็ยังโอเคแทนที่จะไปซื้อการ์ดจอแยกๆเฉยๆถูกไหมครับนี่เราก็เลยตัดสินใจว่าหลังจากที่เราใช้ 3070 ขุดมาสัก 2-3 เดือนเนาะแล้วก็มันก็พอได้ ค่าขนมอยู่บ้างนะครับเราก็เลยอยากลองขยับขยายกิจการของเราโดยการซื้อมาใหม่อีกหนึ่งตัว ทำไมต้องเป็น 2060 ใช่ไหมถ้าเราซื้ออ่ะ อันดับแรกคือมันหาของไม่ได้จริงๆนะรุ่น 3060 Ti 3060 แล้วก็รุ่นขึ้นไปเนี่ยมันก็คือแพงมากนะครับแพงแบบเวอร์เกินราคาความจริงมากนะครับพอดีว่ามันเข้าตอนนี้มาลงใหม่นะครับเป็น 2060 ที่ราคาไม่ได้ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับที่เราซื้อมาตอนนี้มัน 499
499 ครับ
499 นะครับก็คือ
ก็ถือว่าแพงไหมก็อาจจะแพงเนาะ
อาจจะแพง
ถ้าในที่ผ่านตอนแรกราคาตั้งต้นมันไม่ใช่ 499 ก็คือประมาณ 20,000 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณ 20,000 บาทแล้วก็ได้แรงขุดประมาณ 30 นะครับก็อาจจะดีงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าประกอบแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับถ้ามันใส่การ์ดจอตัวแรกลงไปได้แล้วมันยังสามารถมีพื้นที่ยัดไอตัว riser ตัวนี้อยู่นะครับเราก็จะใช้แค่นี้กับอันนี้เนาะโอเคเราลองมาดูกันไม่รู้ว่ามันจะมีพื้นที่พอหรือเปล่านะครับผมจะพยายามยัด อันนี้ลงไป
ระหว่างต่อจะถามต้องถามเพิ่มเติมว่าพี่ราชานี่เรียนด้านคอมมาปะครับ
ได้ครับ ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ได้เรียนด้านคอมเหรอครับเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นยังไงเอ่ยความชอบส่วนตัวหรือ
ครับผม ใช่เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ จริงๆก็เป็นเชิงความรู้ที่เราอยากรู้เพิ่มเติมด้วยนะฮะ
อืม
ผมว่ามันน่าจะใส่ไม่ได้นะ
น่าจะใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะก็คือมันจะมีแง่งของ
อ่า
USB เนี่ยแต่มันจะไป
อย่างนี้แสดงว่าพื้นที่ไม่พอใช่ไหมครับ
พื้นที่ไม่พอครับ
โอเคเราก็ต้องดัดแปลงทั้งนั้น
ใช่เราต้องดัดแปลงฮะเรามีตัว อันนี้เป็นตัว PCIe Riser นะครับก็คือเราจะทำการยก เจ้าตัว 3070 ขึ้นออกจากเมนบอร์ดนะครับก็ไปหาที่อื่นวางลงคือหลักการใส่นะครับมันก็จะมีหลักการใส่อยู่บ้าง นะคือหลักการใส่นะครับคือถ้าเรามีช่องยาวกับช่องสั้นเนาะ PCIe เนี่ยเราควรใช้ช่องยาวให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเริ่มใช้ช่องสั้นนะครับ
เพราะอะไรเหรอครับ
ช่องยาวเนี่ยมันจะเร็วสุดครับ
อ่าก็หมายความว่า
คือ ถ้าเรามีเมนบอร์ดที่มันเยอะกว่านี้นะฮะก็คือแล้วเรามีการ์ดจอที่เราอยากใส่เพิ่มเยอะกว่านี้พยายามใช้ช่องยาวให้หมดก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยเริ่มช่องสั้นนะครับ
ก็คือตัวหลักจะได้ทำงานเต็มที่
ตัวหลักจะได้ทำงานเต็มที่ถูกต้องครับ
อืมโอเค
คือเราอยากเอาตัวนี้เล่นเกมด้วยเราอยากปล่อยให้ตัวนี้ขุดเฉยๆ
อืมโอเค
งั้นก็อาจจะทำได้นะครับ ไม่รู้ว่าไฟพอหรือเปล่าแต่ก็ น่าจะทำได้ โอเคงั้นเราจะต่อ ตัว riser นะครับเข้าไปแทนที่การ์ดจอของเราเนาะคือตัวนี้นะครับมันจะมีวิธีการต่อทุกคนก็อาจจะรู้ว่ามันจะมีแง่งเล็กๆใช่ไหมมัน มีเล็กกับมียาวใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเราดูที่บอร์ดก็จะเหมือนกันมันจะมีเล็กคั่นแล้วก็มียาวมันก็วางด้านให้ถูกตรงนี้ สลักตรงนี้ก็คือผลักออกก่อนใช่ไหม สลักนี้ผลักออกก่อนแล้วก็พยายาม ดันให้ตรงครับเดี๋ยวมันจะแป๊กเองนะ ไม่ตรง แป๊กนะมันจะดังแป๊กเมื่อกี้นิดนึง นี่คือวางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะฮะจะตัว PCIe to USB riser นะครับ PCIe to USB riser ด้านหนึ่งมันจะเป็นอันเล็กเห็นไหมครับ มันจะต่อได้พอดีกับอันนี้ โอเค เรามาดูกัน นะครับ อันนี้มันก็จะมีช่องยาวช่องเล็กใช่ไหมยาวกับสั้นนะครับต่อเข้าไป ปึ๊กนะนี่ไม่มีตัวล็อกนะครับ มันต่อไปเลยนะ นี่ก็จะอาจจะต้องระวังว่ามันหลุดนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีสาย power supply ให้ต่อนะครับ ตัวนี้ต่อกับสาย SATA นะฮะ แล้วก็ power supply ที่เป็น SATA พร้อมนะครับ มันก็จะมีสลักด้านไหนเนี่ยจะเป็นเหมือนตัว L นะครับ เป็นตัว L เนาะ อันนี้ก็จะมีตัว L ใช่ไหมฮะ ก็คือพยายามเหมือนต่อจิ๊กซอว์ด้านที่เหมือนกันก็ใส่ด้วยกัน โอเค เราต่อ power supply เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วหาวิธีการต่อ GPU กันดีกว่า
อันนี้
ขั้นแรกครับ
น่าจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์พอสมควร
ใช่ครับ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการจัดวางนะฮะ อันนี้เป็น 3070 ตัวหลักของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้จะคล้ายๆกับตรงเมนบอร์ดนะฮะ ไอ้ตรงนี้ก็แป๊กไว้ก่อน ไม่ใช่แป๊กไว้ก่อน ดันให้มันนอนไว้เต็มที่นะครับ แล้วก็ด้านสั้นกับด้านสั้น ด้านยาวกับด้านยาวนะฮะ อันนี้แบบ แล้วก็ใส่ลงไป ตึ๊กนะไอ้ตรงนี้ก็จะแป๊กขึ้นมาเองเห็นไหมครับ นี่ก็จะแน่นหนาละ เสร็จแล้วก็ power supply อันนี้ใช้ 8 pin กับ 6 pin นะครับ ดูสังเกตมันก็จะเหมือนกันเนาะ มันจะมีด้านที่เป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่ คือจริง ๆ แล้วมันจะออกแบบมาค่อนข้างแบบว่า ป้องกันการใส่มั่วพอประมาณ คือถ้ามันไม่ตรงนะครับ
อืม
มันก็จะใส่ไม่ได้เนาะ เนี่ยผมใส่ไม่ตรงมันเลยเข้าไม่ได้ อ่ะ เห็นไหม ถ้ามันใส่ตรงมันจะเข้าได้อย่างแบบ
อืม
easy เลย คือเราจะดูสัญลักษณ์มันเนาะ หมายถึงว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับหกเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีสลักบอกใช่ไหมครับ เห็นไหมทางนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เป็นหกเหลี่ยม อันนึงก็เป็นแบบหก pin แป๊กลงไปเรียบร้อย นี่คือตัวแรกนะครับ วางไว้ก่อน ตัวที่ 2 ก็คือต่อเข้ากับ riser ได้เลยเนาะ อันนี้คือ 2060 นะครับ อ่ะ เหมือนกันนะฮะหลักการคล้ายๆกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อ นี่เป็นแบบดึงเข้าดึงออก อ่ะ ใส่ไปครับ โอเค เรียบร้อย อ้าว ยังไม่เรียบร้อย แล้วก็ต่อ power supply เหมือนเดิมนะครับ 6 pin หรือ8 pin นี่หว่า นี่ 8 pin อ๋อ มันต้องประกอบกันก่อนคนมันต้องประกอบครับ เชิงเชิงนี้กัน เชิงเชิงให้มันติดกัน แล้วก็ยัดมันลงไปทีเดียว เนี่ยเรียบร้อยเลโก้ โอเค แน่น very good ตอนนี้เราต่อการ์ดจอกับ power supply เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะต้องวางอยู่ใน orientation ไหนนะ ไม่มีที่เลยครับ
อาจจะต้องวางข้างนอกอย่างนี้ก็ได้นะครับ
วางข้างนอกอย่างเงี้ยคือเราจะตั้งเคสขึ้นใช่ไหมจะลองตั้งเคสดีกว่าโอเค
ลองก็ได้
อันนี้มีสองตัว ตั้งไงดี อันนี้อาจจะตั้งได้อย่างนี้นะ ตรงนี้มันเหมือนจะเป็น
โอเค มันเป็นที่ตั้งเนาะโอเค
เหมือนเป็นที่ตั้ง ขอบมันจะแบบดูเปลือยมาก ไม่ถึงครับ เราอาจจะต้องมีกล่องได้ไหม
สมมติแล้วกัน
สมมติว่ามีกล่องนะครับหนึ่งตัว จะต้องซื้อ โครงนะซื้อเฟรม
ซื้ออ่ะเฟรมใช่เฟรมมาเพิ่ม
สมมติอ๋อนี่เราใช้สายให้มันดึงตึงไว้
โอเคคราวนี้เราก็ลองเสียบดู
จริงๆเราก็ตัดกล่องนะแล้วก็เสียบไอตัวแหลมๆลงไปต้องมาวางเรียงกัน โอ้ดิกไหมมีความบริกนะฮะยอดครับเปิดไฟวิบวับแน่นอน
DIY
แบบ Open Air นะครับ
Open Air
โอเคต่อไปเราจะเริ่มทำการเปิดแล้วไม่รู้จะติดหรือเปล่าการ์ดจอหลักของเราคือ
ต่อ
3070 นะเราก็จะเสียบ HDMI เนี่ยตัวการแสดงผลไฟเข้าครับเปิดสวิตช์ด้านหลัง เรียบร้อยครับเปิดครับ หมุนทั้งคู่ไหมครับหมุนทั้งคู่นะฮะตอนนี้ฮะโอเคหลังจากที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้ามาโปรแกรมขุดอันนี้ใช้ NiceHash ลองขุดดูก่อนนะครับว่ามันขึ้น2ตัวหรือยังนะครับต่อ2ตัวเป็นลักษณะเหล็กแบบ Open Air อย่างนี้นะแล้วก็ในโปรแกรมขุดนะครับหลังจากที่เราตั้งค่าตัว MSI Afterburner นะครับในการ overclock เราก็จะเห็นว่าเราจะสามารถ เลือกได้2ตัวนะครับมี RTX 3070 กับ RTX 2060 นะครับซึ่งก็ทำการเซตค่า overclock speed ต่างๆตามนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังขุดอยู่นะฮะก็จะเห็นว่า device เนี่ยมีอยู่2ตัวนะอุปกรณ์ของเราที่ต่อก็คือมี GPU 0 มี 3070 นะฮะแล้วก็ GPU 1 คือ 2060 นะครับตอนแรกเราอยู่ได้ที่ประมาณ 61 MHz นะครับ per sec ส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ 33 รวมกันแล้วได้ 94 นะครับเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่นะฮะก็คือคูณ 1.5 เท่าเข้าไปนี่นะครับเป็นการขยายกิจการการขุดของเรานะฮะจาก GPU ตัวเดียวเป็น 2 ตัวมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็เริ่มรันได้ hash rate รวมเป็น 90 MHz per sec ครับ
พี่จะทานนี่สายขุดเนาะมีคนบอกว่าขุดทำไมครับเทรดเลยดีกว่า
ขุดทำไมเทรดเลยดีกว่าใช่ไหม
อืม
คือขุดเนี่ยถ้าขุด 2 ตัวเนี่ยผมตัว 2 ตัวเนี่ยความเสี่ยงน้อยมากๆนะมันจะเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างล่ะสมมติว่าเกิดว่าเหมือง crash ขึ้นมาตลาดพังขึ้นมาเรามีการ์ดจอไว้เรามีคอมไว้เล่นเกม2ตัวใช่ไหมมันยังโอเคถูกไหมครับแต่ถ้าลงทุนเป็น10ตัวนี่ค่อยอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเราเทรดเนี่ยคือเราเอาเงินจริงไปแลกคริปโตอย่างนี้ใช่ไหมคริปโตมาเป็นเงินจริงขายไปขายมาอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเสี่ยงในเรื่องของตลาดขึ้นลงมีคนปั่น อีลอนทวิตอะไรเงี้ยสมมติ
อืมอืม
ก็คือทำให้เราดอยได้นะดอยก็คือแล้วก็เราซื้อมาในราคาที่สูงใช่ไหมแล้วก็ราคามันดันร่วงนะครับมันก็เป็นความเสี่ยงของการเทรดเนาะแต่ถ้าการขุดเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขา run ไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะได้
จริงๆจริงๆแล้วอย่างเงี้ยจะคืนทุนนานไหมครับถ้าลงทุน
ถ้าลงทุนสัก
อย่างตอนนี้ลงทุนสองตัวก็ประมาณสัก60,000 บาทประมาณนี้60,000 บาท
60,000 บาทใช่ไหมครับสมมติว่าเราขุดได้วันละประมาณ
แต่แล้วแต่ตลาดด้วยเนาะ
มันแล้วแต่ช่วงนะคืออย่างช่วงนี้มันก็ได้น้อยนะครับมีช่วงหนึ่งที่เราขุดได้วันละประมาณ300 บาทเนาะ
คือถ้าเป็นช่วงพีคมากๆสองตัวเนี้ยน่าจะประมาณวันละเกือบ500 บาท
ใช่น่าจะประมาณนั้น
ถ้าช่วงพีคๆนะ
คือช่วง peak ๆตัวเนี้ยก็คือ3070เนี่ยช่วงที่มัน peak เนี่ยเราจะขุดได้วันละประมาณ300-400 บาทประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของตัวนี้ใช่ไหมครับมันก็จะกลายเป็นสมมติว่าได้ตัวนี้ได้300ตัวนี้ก็ได้อีก150ก็วันหนึ่งก็ได้เป็น450 บาทเนี่ยสมมตินะฮะรวมกันก็ประมาณ400ถึง500 บาท500 บาทแล้วก็ผมตีว่าเซตนี้ตัวนี้มัน ตอนนี้ 40,000 ใช่ไหมตอนนี้ 20,000 เป็น 60,000 สมมติช่วงที่มันตลาด peak ๆแล้วเราได้วันละ500 บาท เราอาจจะคืนทุนประมาณ 4 เดือน
อืม
4 เดือนอาจจะคืนทุนใช่ไหมแต่ถ้าตลาดซบเซาหน่อย
อ่ะช่วงนี้ถือว่าซบเซา
ช่วงนี้ถือว่าซบเซาผมว่า 200 ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าวะ <laughs> คือมันได้น้อยนะช่วงนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่ามันได้ 200 บาทต่อวัน 2 ตัว 200 บาท อาจจะน้อยเป็นนิดนึงใช่ไหม200 60,000 กี่เดือนอ่ะสมมติเราเริ่มนับแต่ตอนนี้ใช่ไหมสมมติได้วันละ 200 บาทนะอันนี้คือ worst case มากๆนะครับคือแย่มากๆ ตลาดแย่มากได้วันละ 200 เดือนหนึ่งเราได้ 6,000 10 เดือนเราถึงจะได้
อืม
60,000 นั่นหมายความว่า 10 เดือนเนี่ยเราจะคืนทุนนะครับ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราจะฟรี
หลังจากนั้นเราจะฟรี เราจะขุดฟรี e-sport มากๆนะฮะหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว หรือว่า 10 ตัวเนี่ย คือกำไรที่เราได้มันก็จะเป็น linear เนาะ ก็คือมันเป็นเส้นตรงนะครับ เราขุดเยอะเราก็ได้เยอะ แต่ว่าเราก็ต้องลงทุนเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ ตัวเดียวก็ขุดได้เท่านี้ ใช้เวลาคืนทุนเท่านี้เหมือนกัน อ่ะสมมติเราคิดแค่ตัวเดียว 40,000 บาท 40,000 บาท ขุดได้วันละสมมติว่า
อ่ะตอนนี้มันน้อยมาก100 บาทสมมติ100 บาท
100 อ่ะ100 บาทก็เท่าไหร่อ่ะ3ก็10 เดือนเหมือนกันเห็นไหม
แสดงว่าไม่ว่าการ์ดจอกี่ตัวก็ประมาณ10 เดือนเท่านั้นแหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะลงทุนเท่าไหร่เท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่ ใช่เราจะลงทุนเท่าไหร่ อันนี้คือคิดแบบ worst case สุดๆเลยนะ ก็คือ 10 เดือนถูกไหมครับ 10 เดือนถึงจะคืนทุน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ 1 ตัว 40,000 บาท เพิ่มอีก 2 ตัวเป็น 60,000 บาท ใช้ 10 เดือนเท่ากัน หลังจาก 10 เดือนเนี่ยก็คือจะเป็นกำไรที่เราจะได้มาฟรีๆในแต่ละวันแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้คอมพิวเตอร์ใช้งานด้วยนะฮะ ใช้งานพิมพ์งานทั่วไปดูหนังเล่นเกมนะครับ ตอนที่เราไม่ได้ขุด
แล้วก็ยังเอาถ้ามันจำเป็นจริงเอาการ์ดจอไปขายต่อได้อีกอันนั้นคือความจำเป็นจริงๆถ้าเราไม่เอาแล้ว
ก็ใช่ ใช่ ใช่ครับ ถ้าเราไม่อยากทำแล้วเราก็เอาไปขายได้อีก ผมแทบจะไม่เห็นว่ามันจะเสี่ยงตรงไหนเลยนะฮะ มันก็คือมันเสี่ยงไหม
เสียงนิดหน่อยน้อย
ก็ เสี่ยงนิดหน่อยนะ น้อยมากๆ แต่ว่าถ้าเราถือว่าเราได้คอมสักเครื่องมาไว้ทำงานไว้ใช้งานนะครับ ผมว่ามันคุ้มมากๆเลย
อะอย่างหนึ่งที่ผมขุดอยู่เนี่ยตอนนี้ก็อยู่หอใช่ไหมครับไฟมันก็รวมไปแล้วอ่ะรวมกับค่าเช่าไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟเนี่ยก็ถือว่าไม่คิด
สำหรับ ตัวสองตัว ครับผม ใช่ฮะ นั่นก็จะเป็นอีกข้อดีข้อหนึ่งนะ
อ่า
สมมติว่าเราอยู่ตอนนี้นะครับใน UK เนี่ยมันจะมีหอมีบ้านพักบางประเภทที่เรารวมบิลทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าเน็ตอะไรเงี้ยก็คือรวมไว้อยู่แล้วนะครับ งั้นก็จะถือว่าเราไม่เสียค่าไฟตรงนี้ แล้วที่เราขุดได้ก็คือจะกำไรอย่างเดียวเลยนะครับโอเค งั้นก็หลังจากที่มัน work นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ happy นะฮะ วันนี้เราต่อเพิ่มขยายกิจการของเรานะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเรายังอยากเห็นเรามาขุดสอนทิปต่างๆ แชร์ทิปต่างๆ ในการขุดนะครับคริปโตเคอเรนซีนะฮะจากการ์ดจอนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Rachapp ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า